ค่ะก็มาทักทายกันอีกหนึ่งคลิปนะคะ นี่ก็เป็นคลิปสวนหม่อนไร่หนุ่มน้อยการหว่านธันเดอร์แคลของสวนหม่อนเราค่ะ หว่านธันเดอร์แคลบำรุงดินบำรุงสวน หลังจากที่เราตัดหม่อนไปเลี้ยงเรียบร้อยเราก็แต่งกิ่ง หลังจากนั้นเราก็มา หว่านธันเดอร์แคลในร่องหม่อนกัน เราก็ขึ้นบนหลังรถหว่านเลย ไถตัดรากไปพร้อม หลังจากนั้นเราก็จะมาไถพรวนกบกันอีกทีหนึ่งแล้ว หากฝนไม่